สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเปิดถุงช็อปค่ะ หลังจากที่เมื่อวานโพสต์ไปในแฟนเพจว่าเมื่อวานวันอาทิตย์ไปช็อปอะไรกันมาบ้างให้เอามาอวด เราก็เลยคิดว่าเราจะเอามาอวดบ้างว่าเราไปช็อปอะไรมา แต่ว่าจริงๆแล้วจุ๊บไม่ได้ซื้อเมื่อวานทั้งหมดอะค่ะ ก็คือจริงๆเราไม่ได้ซื้อเมื่อวานแต่ว่าซื้อไว้ สักช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมานี้เราก็เลยจะเอามาอวดพร้อมกันเก็บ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 มาไม่ได้ซื้อวันเดียวเนาะก็คือตั้งแต่ครั้งที่แล้วอะค่ะที่เปิดถุงช็อปก็ก็เก็บสะสมอย่างอื่นเรื่อยมาค่อยๆซื้อไปโอเคสำหรับอย่างแรกอย่างแรกคือเสื้อค่ะ ตัวนี้เป็นเสื้อ แกะกล่องเปิดถุงช็อปก็คือเอ่อเพิ่งเอาออกจากถุงเมื่อเช้าแล้วก็มาใส่คือตัวนี้ซื้อมาจากร้านจิ๊บค่ะ ก็คือจะเป็นเสื้อแบบเป็นของเกาหลีคือจุ๊บชอบที่มันจะมี detail ตรงปกที่มันจะเป็นแบบคล้ายๆว่ามันเป็นเลื่อมอย่างเงี้ยคล้ายๆเป็นปกแต่จริงๆแล้วมันเป็นเสื้อคล้ายๆเสื้อแบบเหมือนถักนิดอะค่ะแล้วก็มันจะมีมุกอืมเป็นมุกเป็นเม็ดๆเงี้ยแบบเกาะตามเสื้อติดๆไว้แล้วก็จะมีปกเป็นคล้ายๆเลื่อมแวบๆเป็นเหมือนปกอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เดี๋ยวยืนให้ดูข้างล่างก็คือชายมันก็จะประมาณแบบกางเกงอะไรประมาณนี้ค่ะก็คือ อย่างนี้แล้วก็แขนมันจะเป็นแบบ คล้ายๆแบบ ติดกับไม่มีวงแขนนะคะ มันดูน่ารักดีก็คือแบบมันจะเป็นคล้ายๆกับ เสื้อแบบออกแบบ ขังคาว นิดนึง <laughs> แต่ว่าแบบเหมาะกับการจุ๊บคิดว่ามันเหมาะกับการใส่กางเกงข้างล่างที่มันฟิตหน่อยแล้วก็เสื้อข้างบนหลวมๆหน่อยก็แบบใส่สบายๆอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็จริงๆแล้วนิดนี้ตัวนี้เนื้อมันไม่ได้ร้อนเพราะว่ามันมันแอบบางๆเล็กน้อยก็คือใส่ได้หน้าร้อนอะไรเงี้ยน่ารักดีเป็นแขนสั้นชอบก็เลยซื้อจากร้านจิ๊บมาแล้วก็มาแกะกล่องให้ดูกัน ต่อไปเลยอย่างอื่นเริ่มจากชิ้นเล็กๆก่อนดีกว่าเนาะชิ้นเล็กๆก็คือเอ่อเอาอย่างแรกเลยค่ะ อย่างแรก เออเดี๋ยวก่อนอีกอย่างนึงถ้าเกิดคนสงสัยว่าเอ้ยทำไมหมูนี้คุณจุ๊บไม่ทาลิปสีสดๆเลยก็คือตอนนี้ฉันกำลังเห่อไอ้ palette Naked ที่แฟนซื้อมาฝากอยู่ก็เลยแบบ จัดตาเข้ม ทุกวัน <laughs> เพราะว่ามันมีสีให้ใช้เยอะมากใช่ป่ะใน Naked แล้วจุ๊บก็เลยแบบว่าเอออยากจะใช้ให้มันครบๆทุกสีอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้ว่าสีนี้มันสวยสวยๆต่างกันไงเงี้ยแล้วก็เลยเอามาลองผสมผสมกันดูมันก็เลยจะแบบ ฉันเข้มทุกวันอะไรประมาณนี้ก็เลยช่วงนี้ก็จะเน้นตาเข้มค่ะแล้วก็ปากจะเป็นสี nude nude ซึ่งสีนี้ก็คือจะคล้ายๆสีปากจุ๊บเลยก็คือจะเป็น สีนูดแต่ว่าไม่ป่วยมากตัวนี้คือ Little Darling ของ NARS ค่ะก็คือเคยรีวิวไปแล้วคือตัวนี้ สวยดีใช้ได้ทุกวันตัวนี้ทาเกือบทุกวันเลยถ้าเกิดเป็นตาสีเข้มเพราะว่าตัวนี้ไม่ป่วยมากค่ะแล้วก็ทาง่ายไม่ต้องใช้พู่กันโอเคแกะกล่องต่ออย่างแรกเลยคือยาทาเล็บค่ะตัวนี้เป็นยาทาเล็บ Crack Nail ของ Arty ค่ะตัวนี้เป็นสีม่วงก็คือเห็นคนติดใจหลายคนแล้วที่จุ๊บทาสีส้มที่เคยรีวิวไปแล้วอะค่ะแล้วคราวนี้ก็มีคนถามหลายคนเวลาทำวิดีโอคุณจุ๊บใช้เล็บสีอะไรใช้เล็บสีอะไรคือจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเห็นว่ามันเป็นสีส้มส่วนมากจะทา crack ตัวนี้ทับอะค่ะก็คือมันก็เลยจะเห็นว่า เล็บเป็นสีส้มแต่จริงๆแล้วมันเป็นเหมือนเล็บแตกๆแหละแต่เป็นสีส้มนี้แล้วคิดว่ามันแตกสวย ก็สวยดีเหมือนกันแต่คิดว่าที่สวยสุดคือ Face Shop แต่ว่าของ The Face Shop เนี่ยเขามีสีแค่สีดำสีเทาอะไรประมาณนี้เราอยากได้สีสีเราก็เลยไปหาซื้อ ซึ่งอาร์ตี้จุ๊บคิดว่ามันใช้ได้ ตัวนี้สีส้มก็แตกสวยดี ก็เลยไปซื้อสีม่วงมาใหม่อืมอันนี้ซื้อมาจากเคาน์เตอร์ที่พารากอนราคา สองร้อยห้าสิบ บาท ก็คือจะแตกเป็นสีม่วง แต่ว่ายังไม่เคยลองใช้ เดี๋ยวคิดว่าจะลองใช้กับเล็บสีนี้ดูอืมแล้วเดี๋ยวทำวิดีโอถัดไปน่าจะได้เห็นกัน ก็คือ มันเป็นสีม่วงแบบสดใสสดใสนิดนึงอะค่ะ ไม่ได้ม่วงหมดมากจริงๆแล้ว ก็คือเหมาะกับซัมเมอร์เนาะสำหรับพวกสีแบบส้มม่วงพาสเทลอะไรแบบนี้ที่มันดูสดใสก็เลยซื้อมา โอเค อย่างต่อไปค่ะ อย่างต่อไปก็คือแป้ง แป้งเนี่ยทุกคนจะเห็นจุ๊บใช้ตัวนี้บ่อยค่ะ เวลาทำ how to คือ Prep and Prime ของ MAC ค่ะ ก็คือตัวนี้จะชื่อ Prep and Prime Transparent Finishing Powder คือจุ๊บจะใช้ตัวนี้กับการลง ครั้งสุดท้ายเมื่อแต่งหน้าทุกอย่างเสร็จแล้วเหมือนเป็น setting powder คือเหมือนทำให้เครื่องสำอางอยู่ แล้วก็มีเอ่อ look matte นิดนึง แล้วก็แบบดูแบบ เออ มันดูแบบทำให้เครื่องสำอางแบบติดแน่นทนคล้ายๆกับ fix เครื่องสำอางอะไรประมาณนี้ค่ะ ให้ดูทุกอย่างเข้ากัน แล้วคราวนี้จุ๊บก็ไปเจออีกตัวหนึ่งมา วันนั้นไปเดินพารากอนตัวนี้ค่ะ ชื่อว่า Essence Fix and Matte Translucent Loose Powder คือเนื้อมันเหมือนกันเลยอ่ะ เดี๋ยวเขาเปิดแม็กให้ดูก่อนนะ แต่ว่าแม็กเนี่ย ต้องระวังนิดนึงมันจะหก เป็นแบบ เนื้อแบบขาวๆละเอียดละเอียดอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้แม็กมันจะประมาณเกือบพันเนี่ยเก้าร้อยกว่าบาท แต่ว่าตัวของเนี้ยมันเหมือนกับเป็น duplicate กันเลย มันหน้าตาเหมือนกันมาก แล้วก็พอเวลาเรามาลองเนื้อเรารู้สึกว่ามันเหมือนกันมากอ่ะ เออเราก็เลยแบบ อ่าเนี่ยมันเป็นเนื้อแบบอย่างเงี้ยขาวๆเหมือนกันแล้วก็เป็นละเอียดละเอียดอ่ะเนื้อมันเหมือนกันมากจริงๆแล้วคราวนี้ก็เลยซื้อมาลองใช้ดู เพราะว่าตัวนี้ราคาสองร้อยบาทอ่ะเอออยู่บนเอ่อตรงคล้ายๆตรง บี Trend มั้งของพารากอนนะคะจุ๊บขึ้นไปซื้อมาก็คือ สองร้อยบาทอ่ะเฮ้ยมันถูกมากอ่ะถ้าเกิดมันใช้เขาชื่อ translucent loose powder เหมือนกันก็คือเป็น fix and matte ถ้าเกิดมันใช้แทนจริงๆเราเอากะว่าเอามาใช้แทนกันได้ในราคาที่แบบสองร้อยกับเก้าร้อยอ่ะเออมันแบบถูกมากใครใครใครอยากได้แบบ setting powder อะไรเงี้ยลองไปดูตัวนี้ดู ก็ปริมาณเยอะเหมือนกันตัวนี้อ่า กี่กรัมอ่ะ สิบห้าจุดห้า กรัม เยอะมากๆสำหรับ Prep and Prime เก้า กรัม เกือบพันอ่ะ อันนี้ สิบห้า กรัม สองร้อย บ้าไปแล้ว คือแบบ เฮ้ย ถูกจริง เราก็เลยเออลองดู แต่ว่าวันก่อนที่ใช้เซ็ตก็รู้สึกโอเคนะ ทำให้หน้า matte แล้วก็ เอ่อเหมือน fix เครื่องสำอางอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสงสัยว่าเออตัวนี้เอ่อผลิตภัณฑ์ยี่ห้อนี้บางทีมันอาจจะไม่ดังในไทยนะ มันเป็นของเยอรมนีคือคุณไปลอง search ไอ้คำว่า Essence เนี่ยค่ะ E S S E N C Essence Fix and Matte Translucent Loose Powder ในเน็ตเนี่ยจะมีฝรั่งเขามารีวิวไว้เยอะเลย แล้วก็เขาจะบอกว่าราคามันถูกมาก แล้วก็เป็น duplicate ของตัวนี้เลย คือใครอยากได้ในราคาที่ถูกหน่อยก็คือตัวนี้ แล้วก็จุ๊บใช้แล้วมันก็ มันไม่ได้ทำให้แพ้หรือว่าสิ่งใดอะแค่แบบ dust ทั่วหน้าแบบปัดปัดทั่วหน้าเฉยๆก็รู้สึกว่ามันโอเคเลยเอามาแนะนำกันเดี๋ยวลองไป search ดูหรือไม่ก็ไปลองลองดูที่พารากอนหรือว่าเคาน์เตอร์เอเซนส์นะคะ ที่อื่น เห็นในวิลล่าอืมเอเซนส์เนี่ยนะเป็นแบบเหมือนกับเป็นเคาน์เตอร์เล็กๆอ่าอย่างต่อไปอย่างต่อไปคืออ่าอันนี้ซื้อเมื่อวานค่ะคือ Covermark Brow Pencil JQ เป็นดินสอเขียนคิ้วค่ะ มันจะมาเป็นกล่องอย่างเงี้ยสีม่วงๆ Covermark ตัวนี้สามร้อยบาทเท่านั้น อืมไม่ไม่ไม่แพงแล้วก็จริงๆแล้วจูไม่เคยมีดินสอเขียนคิ้วเลย แต่ว่า พอดีเออรู้สึกว่าคิ้วมันไม่ค่อยได้รูปแล้วเห็นจิ๊บใช้อยู่ก็คิดว่าเออคนอื่นเขาใช้ดินสอเขียนคิ้วดิฉันอยากจะมีบ้างลองดูจิ๊บก็เลยบอกว่าเออจริงๆแล้ว Covermark เนี่ยเป็นดินสอเขียนคิ้วที่ดีเขียนกับคิ้วแล้วติด ซึ่งบางยี่ห้ออย่างของญี่ปุ่นบางยี่ห้อซื้อมาเขียนแล้วมันไม่ติด แต่อันนี้เขียนแล้วติดรับรองแกไปซื้อเถอะก็เลยไปซื้อมาตัวนี้เอ่อเบอร์ น่าจะเป็น บี อาร์ สาม ค่ะ คือสีน้ำตาลเข้มค่ะ มันก็จะเป็นกล่องอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้ละ บี อาร์ สาม ข้างในมันก็จะมีดินสออยู่ เป็นแบบปลอกสีม่วงเขียนว่า Covermark เนี่ย แล้วก็เป็นดินสอธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือใช้เหลาเอา คือ Covermark เขาจะมีสองรุ่นก็คือรุ่นที่ เป็นแบบหมุนคลิกๆอ่ะ หมุนขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนหัวเอา แล้วก็มีแปรงให้ แต่ว่าอันนี้เป็นเป็นรุ่นเหลาธรรมดา มันก็จะราคาประมาณสามร้อยบาท ซึ่งมันไม่แพงมาก คือจุ๊บใช้ตัวนี้เขียนโครงคิ้วก่อนเมื่อเช้า นี่คือคิ้วที่ซัดมาโดย Covermark วันนี้ <laughs> ก็คือเขียนโครงคิ้วก่อน แล้วก็เอาฝุ่นอายแชโดว์ฝุ่นเหมือนเดิมลงทับอีกทีอะค่ะ ซึ่งซุปคิดว่าหลังจากใช้แล้วรู้สึกว่ามันเขียนติดดีนะ แล้วก็ การเขียนคิ้วโดยใช้อายแชโดว์ฝุ่นทับอีกทีมันง่ายขึ้น ซึ่งซึ่งเอ่อเพิ่งค้นพบว่าจริงๆแล้วเรา มันมีสิ่งที่ง่ายกว่าการใช้ฝุ่นไปเลย อืม เป็นโครงคิ้วไปก่อน ใครหาดินสอเขียนคิ้วอยู่อยากให้ลองยี่ห้อนี้ค่ะ มันไม่แพงสามร้อยเองแล้วก็ เขียนบนคิ้วแล้วติดดี มีให้เลือกประมาณสี่สี สีอ่อนๆกว่านี้ก็มี หรือว่ามันจะมีสีดำเลย อะไรประมาณนี้ลองไปเลือกดูมีประมาณสี่สีนะ อืม ต่อไป ต่อไปเป็นเครื่องสำอางค่ะ อันเนื่องมาจากว่า Laneige เซตที่ใช้บำรุงหน้าอยู่มันหมด เราก็เลยไปพารากอนมา เราก็ได้เซตนี้มา ซึ่งมันเป็นเซตคล้ายๆเขาจับเซตมาแล้วมันจะ ถูกกว่าถ้าคุณซื้อแยกขวดอ่ะ อันนี้จะชื่อว่า Laneige White Plus Renew three Item Set ก็คือจะเป็นรุ่น White Plus ค่ะ คือจุ๊บไม่ได้ใช้รุ่นนี้นะ แต่ก่อนนี้เคยรีวิวไว้คุณจะเห็นว่าจุ๊บใช้รุ่น Water Bank ธรรมดา แต่ว่าพอดีรุ่นนี้เขาจัดเป็นแบบเซตเป็นโปรโมชั่นแล้วมันถูก เราก็เลยซื้อรุ่นนี้มา ซึ่งใช้ไปแล้วประมาณ สี่ห้า วันแล้วไม่เกิดอาการแพ้ใดๆ โอเค สำหรับหน้าคนแพ้ง่ายนะ ก็เปิดมาในกล่องเขาก็จะเป็นแบบ เซตเยี่ยงนี้ ก็จะมีตัวนี้เป็นโทนเนอร์ค่ะ ตัวนี้เป็น emulsion ใช้ทากลางวันอืมก่อน Essence ของ Laneige เขาจะแปลกนิดนึงก็คือเขาจะชาเอ่อขอโทษเขาจะทา emulsion ก่อนที่จะทา Essence ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็น Essence ค่ะ อันเล็กๆ อันนี้เป็นครีมกันแดด อันนี้เป็นเอ่อ night cream แล้วก็อันนี้จะเป็นโฟมล้างหน้าไซส์ใหญ่ค่ะ ก็คือทั้งเซตนี้มันจะตกประมาณ สามพันหนึ่งร้อย บาท แต่ว่าไม่ลดแล้วนะ บัตรแพลตินัมคือจ่ายราคานี้เลย ซึ่งคิดว่ามันคุ้มอ่ะ ถ้าเกิดซื้อแต่แยกขวดมันก็จะแบบพันกว่าพันกว่าอะไรอย่างเงี้ยพันหนึ่งอะไรเงี้ย ซึ่งมันแบบ พอมารวมๆกันแล้วมันมีของแถมเล็กๆ อย่างเงี้ย ก็เอาไว้ไปต่างจังหวัดได้ แล้วก็รู้สึกว่ามันคุ้มกว่าซื้อแยกชิ้นก็เลยซื้อมาลองดูใช้ได้ ใช้ดีแต่จะบอกว่าถ้าซื้อที่เกาหลีถูกกว่านี้มากอ่ะ ก็คือเดี๋ยวเพื่อนจะมาจากเกาหลีตอนเดือนแปดคิดว่าจะฝากเขาหิ้วมา ซึ่งซึ่งซึ่งมันถูกกว่าจริงๆจุ๊บเคยซื้อแบบอะไรมาสักอย่างอ่ะเซตอะไรก็ไม่รู้ถูกถูกจริงถูกกว่าเมืองไทยมาก ซึ่งที่เคาน์เตอร์เขาบอกว่าเออฝากที่เกาหลีซื้อเถอะค่ะเพราะมันถูกกว่ามาก เขาก็แถมเซตนี้มาค่ะ ตัวนี้จะเป็น Clear C ก็คือเป็นคล้าย booster ให้พวกบำรุงมันแบบทำงานดีขึ้น แล้วก็จะเป็นตัวนี้เป็น night cream แล้วก็ essence อีกหลอดหนึ่งแถมมาให้ แล้วก็แถมพวก sample ต่างๆ มามากมายค่ะ ก็จะเป็นตัว essence ของ Water Bank ที่ใช้อยู่ค่ะ แล้วก็จะมีพวกอันนี้เป็น multi cleanser อันนี้เป็น sleeping pack ตัวที่ดังๆของเขาคือเขาแถมมา แล้วก็ยังแถมเซต lip gloss เล็กๆ น่ารักน่ารักให้จิ๊บด้วย เพราะว่าจิ๊บไปซื้อด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย พนักงานน่ารักดีค่ะ ก็ลองไปดูกันดูที่เคาน์เตอร์ร้านนี้ลองไปลองกันก่อนนะว่าเนื้อมันเป็นยังไงสำหรับคนที่ไม่เคยใช้สำหรับจุ๊บจุ๊บคิดว่ามัน work เพราะว่าจูไม่แพ้ อืมถามว่าประสิทธิภาพเป็นยังไงสำหรับตัว Water Bank ที่ใช้อยู่โอเคทำให้ผิวชุ่มชื้นค่ะ ส่วนตัวนี้กำลังลองอยู่ เขาบอกว่ามันจะทำให้หน้าขาวขึ้นโดยไม่ได้ใช้วิตามินซี ซึ่งจูแพ้วิตามินซีถ้า ทาแล้วมันอาจจะมีการเห่อขึ้นมาได้อะไรเงี้ย แต่ตัวนี้ไม่ใช่วิตามินซีเป็น whitening complex อะไรสักสิ่งของ Laneige ซึ่งเขาบอกว่ารับรองว่าไม่มีวิตามินซีเราก็เลยซื้อมา ซึ่งใช้ไปสี่ห้าวันเราก็ยังไม่แพ้โอเคอยู่ ต่อไปสิ่งสุดท้ายค่ะ สิ่งสุดท้ายเป็นรองเท้าค่ะ ตัวนี้ได้มาจากร้าน Heaven ร้าน Heaven อันนี้ไปเมกาบางนามา แล้วก็มีร้าน Heaven นี่เขาจะตั้งบูธอยู่ ตรงโซนรองเท้า เออ แล้วคราวนี้ที่ซื้อเพราะว่ามันใส่ได้ เออ เท้าใหญ่ไง เคยบอกแล้วใช่ปะมันมัน อันนี้พอดีมันใส่ได้ก็เลยซื้อ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ คือจะเป็นสีออกดำๆเทาๆ แล้วก็มีโบ ตัวนี้เป็นโบหนังแกะ เขาบอกมันจะก็จะนิ่มๆ แล้วหนังตรงนี้มันนิ่มมากอะประมาณว่ามันคงไม่กัดเราแน่นอน เพราะว่าใส่ไปแล้วรู้สึกว่ามันนิ่มมาก คู่นี้ยังไม่ได้ใส่เลย อืม แต่ว่าเอามาแกะกล่องให้ดูก่อน พื้นก็จะเป็นพื้นยางอย่างเงี้ย เป็นรองเท้าแบบแบรนด์ของไทยอะค่ะ ซึ่งแบบเขารับตัดด้วยสำหรับคนที่เท้าใหญ่ อืม อยากเอาหนังไปให้เขาทำ หรือว่าอยากจะได้แบบอะไรก็ลองไปบอกเขาดู เขามีหนังด้วย เขาฟอกหนังเอง ซึ่ง เอ่อรู้สึกว่ามัน work อะสำหรับการที่เราเลือกหนังได้หรือว่าเลือกแบบได้สำหรับคนเท้าใหญ่ที่หาซื้อรองเท้ายากก็เขารับตัดด้วย ตัวนี้อยู่เมกาบางนาค่ะ และเห็นบอกว่ามีที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด ด้วยชื่อร้าน Heaven ที่แปลว่าสวรรค์นะ H E A V E N เนาะ ก็จะมีประมาณนี้ คู่นี้ประมาณ สองพัน นิดๆลดราคาแล้วค่ะ ก็อันนี้เบอร์สี่สิบ ใหญ่มากใหญ่เบ้งอะไรเงี้ย ซึ่งแบบดิฉันใส่ได้ แต่ว่าคู่นี้ไม่ได้ใส่ก็เลยเออเอามารีวิว เออแกะกล่องให้ดูกันสำหรับ เอ่อเป็นทางเลือกค่ะสำหรับคนที่เท้าใหญ่หรือว่าอยากจะตัดรองเท้าอยากได้หนังอย่างนี้อยากได้แบบอย่างนี้ก็ลองไปที่ร้านนี้ดูเจ้าของร้านน่ารักค่ะ อันนี้เออนี่ไงนี่ไงเขาให้นามบัตรมา ตึ๊ด อืมแต่เขาไม่ได้บอกอะว่าอยู่เทอร์มินอลชั้นไหนแต่ว่าเนี่ยชื่อ Leather Heaven อืม ประมาณนี้เขาบอกว่าเออลองโทรไปได้อยากได้หนังแบบไหนหรือว่าเอาหนังไปให้เขาตัดก็ได้อะไรประมาณเนี้ยเลือกแบบในร้านหรือว่ายังไงก็ตามแต่ว่าเขาน่ารักมาก พอเขาเห็นเราเท้าใหญ่มากเขาก็แบบว่าโอ้อันนี้มีอันนี้นี่มีนี่อะไรเงี้ยคือแบบเขาแนะนำบอกเขาน่ารักอะไรเงี้ยเราก็เลยเออเอามารีวิวให้ทุกคนดูซะหน่อย โอเคหมดแล้วค่ะสำหรับเปิดถุงช็อปวันนี้ก็คือจริงๆจุ๊บรวบรวมมาจากหลายวันเนาะไม่ได้ซื้อวันเดียวค่ะเอ่อยังไงถ้าเกิดใครไปช็อปอะไรมาบ้างในระยะนี้เก็บรวบรวมมาแล้วก็มาโพสต์ในแฟนเพจก็ได้นะหรือว่ามาใส่ใน comment box อะไรบอกกันบ้างก็ได้เนาะมีผลิตภัณฑ์อะไรที่คิดว่ามันดีกว่าสิ่งที่จุ๊บเอามาอวดหรือว่าจุ๊บใช้อยู่อะไรเงี้ยค่ะคิดว่าอยากแนะนำจุ๊บก็บอกมาได้เลยใน comment box เนาะจุ๊บอยากฟังจากทุกคนบ้างว่าใครใช้อะไรแล้วมันดีมัน work อะไรประมาณนี้นะคะโอเคค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ